สิเอาใส่ถุง สวัสดี สวัสดีตอนเช้าค่ะเพื่อนๆ สวัสดีอีกมื้อนึงเนาะ อันนี้ก็เป็นอีกมื้อนึง อากาศก็ คือฝนสิตกคือเก่าล่ะค่ะ อากาศก็ครึ้มๆคือเก่า มื้อนี้ป้าปุ๋ยก็สิพามาเก็บเห็ดดงเก่าล่ะค่ะ เบิ่งเบิ่งค่ะเพื่อนๆ เห็ดดงเก่าล่ะ เมื่อวานนี้ดอก ดอกตูมป้าปุ๋ยบ่เก็บ พอเช้ามา มันก็เลยบานบ่แม่นบานดอก มันก็เลยใหญ่ขึ้นมาค่ะ เบิ่งเพื่อนๆ นี่แต่ดอกใหญ่ๆ เบิ่งค่ะว่า เต็มไปหมดเลย ตาสะออนคัก มา มาเก็บนำป้าปุ๋ย ป้าปุ๋ยสิเก็บให้เบิ่ง กรอบดีดีค่ะ ว่า ดอกใหญ่ๆ โอ้ยหัก ดอกนี้หักค่ะ นะเพื่อนๆมาเก็บนำป้าปุ๋ย เอานะ เอานะเพื่อนๆเบิ่งเนี่ย ว่า เบิ่งดูค่ะ อันนี้ที่เมื่อวานนี่ป้าปุ๋ยบ่เก็บเอาเด้นี่ แม่เพื่อนๆ อุ้ย อันนี้ห้อย อันนี้บ่เอาดอกค่ะ ขามัน เป็นห้อยอันนั่นแล้ว เป็นห้อย แมงกินแล้ว มันตรงนี้ค่ะ นี่แล้วดอกของสีแล้วมันสิหวานดี เนาะ นี่ สิหวานดี ป้าปุ๋ยว่า นะคะ เดี๋ยวป้าปุ๋ยบ่มีตะกร้าเนาะป้าปุ๋ยสิเอาใส่ถุง เก็บกองไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวป้าปุ๋ยสิเอาใส่ถุงเนาะ อันนี้ อันนี้ก็โอ้ยเบิ่งแน่ค่ะว่า ว่า ดอกน้อยๆก็เอาคือกันนั่นล่ะ เอาไปหมกเนาะอุ้ยแซ่บ อุ้ยแต่ว่าอุ้ยมันเป็นหนอนไหมคะพ่อ อุ้ยป้าปุ๋ยบ่เอาดอกมันเป็นหนอน ใช่ เป็นหนอนค่ะ อืม อันนี้บ่เป็นหนอน อันนี้ก็สิเป็นหนอนด้วยกันล่ะค่ะ โอ้อันนี้งาม งามค่ะอันนี้ เอาไว้สิก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยเอาใส่ถุงค่ะ เบิ่งค่ะเบิ่ง ขาวจูนพูน นี่เป็นโอ้อันนี้เป็นหนอนอีกแล้ว เบิ่งค่ะเพื่อนๆเป็นหนอนป้าปุ๋ยบ่เอาดอก อืมเป็นหนอนหมดแล้ว อืมเอาไว้มองนี้ละ เอออันนี้บ่เป็น อันนี้บ่เป็นค่ะ นี่ก็บ่เป็น นี่ก็บ่เป็น เบิ่งค่ะเพื่อนๆ อ่ะโอ้ย เบิ่งค่ะ เบิ่ง ป้าปุ๋ยเก็บไว้เนาะกองไว้ อันนี้ดอกกสิบานเนี่ยค่ะ เอา ไม่เป็นจังซี่ <laughs> ขามันหลุด ขามันหลุดค่ะ สิเอาบ่เนาะดอกบานๆสิเอาอยู่ดอกเนาะ เอาอยู่ดอกค่ะ นี่เบิ่งค่ะ เบิ่งอันนี้ดอกตูมมันเด้อค่ะ เอาบ่เนาะนี่เนาะดอกตูมมันเนี่ย เบิ่งเก็บเบิ่งกัน แล้วมื้อลุ้นค่อยสิเอามาเอาอีก แต่ว่ามันเป็นตาแซ่บเด้อค่ะดอกตูมมันเนี่ย มันบานอีกแน่จังน้อยก่อนเนาะเดี๋ยวมื้อมื้อลุ้นค่อยมาเอาอีกเนาะ มื้อลุ้นมาเอาอีกค่ะ อันนี้หมู่เดียวเด้อค่ะนี่ อันนี้หมู่เดียวเนาะ ป่ะ ส่วนมันเก็บหมดนี่สิว่าโอ้ สิเอาไปเฮ็ดจังใดเบิ่งเพื่อนๆ กองไว้น้ำกันก่อน กองไว้น้ำกันก่อนค่ะ โอ๊ยหัวหัก หัวหลุด หลายอยู่ค่ะพ่อ แต่ว่ามันสิเป็นแมงอะนะป้าปุ๋ยเลยบ่เก็บเอา นี่ค่ะ นี่ที่เก็บได้ตอง หมูนี่เนาะ อันนี้หมูนี่ค่ะ พูนะ เบิ่งอันนั้นดอก ดอกตูมมันเด้อค่ะดอกตูมมัน ว้าแต่เท่านี้ก็สิเต็มถุงแล้ว เบิ่งค่ะเพื่อนๆ เห็ดแทดเห็ดท้าบ้านเฮาล่ะแต่ว่ามันดอกใหญ่ แซ่บเห็ดแทดเห็ดท้าไปหมก แต่ว่าบ่แน่ใจว่าโอ้ยนอนมันนั่นพูดนะ แม่ค่ะนอนมัน มันเป็นนอน เป็นนอนเนาะ อืมนอนเจาะขามัน นอนเจาะขาค่ะบ่เอาดอกอันนี้ ดอกนี้บ่เอาดอกค่ะ เบิ่งดอกนี้เพื่อนๆเบิ่ง เบิ่งค่ะพุ่นน่ะ ปาด ดอกใหญ่คักเนาะ เบิ่งเนี่ย อืม ปานว่าเห็ดผึ้งหวานเอาโลด เบิ่ง <laughs> ดอกแม่ เบิ่งทั้งพุ่นค่ะ เมื่อวานนี้ป้าปุ๋ยปล่อยไว้ มันบานอีกแล้ว ดอกน้อยๆป้าปุ๋ยบ่เก็บเอาเมื่อวานนี่มันปวดมันบานหมดแล้วค่ะ เบิ่งค่ะ เบิ่งเนาะ อุ้ยเบิ่งเนี่ย นี่ห้อยกระรอกกระแตมากิน เบิ่งค่ะ เบิ่งเพื่อนๆอุ้ย